ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องรถไถคนจนอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่กับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับวันนี้อัปเดตวันที่หกนะครับมิถุนายนนะครับเวลาประมาณหกโมงกว่าๆนะครับฝนก็ตั้งเขามืดตึ๊บมาเลยนะครับเนาะหลายๆที่ก็ฝนฟ้าก็ตกกันแล้วนะครับชุ่มฉ่ำกันแล้วนะครับไทรงามก็กำลังจะตกนะครับ เอฟ ซี นะครับ พี่ชัยก็ คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องรถไถคนจนนะครับพี่ชัยก็ต้อนรับทันบ้างไม่ทันบ้าง เอฟ ซี ก็อย่าถือสากดเครื่องนะครับเนาะ มามาเปิดหัวกันด้วยสามสิบหกศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้สวยๆเลยนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับมีผานด้านหน้าผานไถโรตารี่นะครับรถสวยๆเลยนะครับสนอกสนใจจะเข้าไร่เข้าสวนทำนากันนะครับ มาดูรถ ปั่นสวยๆร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับหรือ ช่องรถไถคนจนนะครับ ตัวนี้สามสิบหกนะครับรถสวยๆเลยนะครับ ยางเยิงสวยนะครับ โรตารี่สวยเลยนะครับยอยปรุงยอยปั่นใช้ได้นะครับใบหนานะครับ ตัวนี้พี่ชายเปิดไว้อยู่ที่ สามแสน บาทนะครับอุปกรณ์ครบสามชิ้นนะครับ สามสิบหกศูนย์แปดนะครับรถสวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่เจ็ด ศูนย์แปด เอส พี นะครับมาพร้อมกับใบหน้านะครับ กับผานหลังนะครับ ตัวนี้รถสวยๆเลยนะครับตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ สี่แสนหนึ่ง นะครับเนาะสนอกสนใจมาดูชมได้เลยนะครับหรือจะเป็นในด้านสามสิบเก้าพรีเมียมนะครับยันมานะครับสามสิบเก้าแรงรถสวยๆเลยนะครับดอกยางงงเลยนะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับมีผานด้านหน้าผานไถนะครับ ผานไถสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้รถปีห้าเก้านะครับ ตัวนี้พี่ชายเปิดไปอยู่ที่ สามแสนหนึ่ง นะครับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ รถสวยๆนะครับ หรือจะเป็นในด้าน แอล ยี่สิบสี่ ศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้ยี่สิบสี่แรงเพลาเดียวนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์โรตารี่นะครับยางสวยๆเลยนะครับ รถสวยๆนะครับ สนอกสนใจนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะครับ โรตารี่สวยๆนะครับ ตัวนี้ แอล ยี่สิบสี่ ศูนย์ ศูนย์สอง นะครับ หรือจะเป็นในด้านรถอีแตนนะครับหน้าตัดหัว พี ดี เค นะครับกระบะยาวเก้าศอกนะครับ ตัวนี้มีทะเบียนนะครับรถสวยๆนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับตัวนี้มีห้าเกียร์นะครับ slow slow แยกนะครับ slow ห้า speed นะครับ คาซีสวยนะครับพื้นเต็มนะครับตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับ ยังมีสินค้าให้ เอฟ ซี เลือกชมอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ คลิปที่ผ่านมา เอฟ ซี บอกพี่ชัยถ่ายโครงช้าๆหน่อยนะครับดูไม่ทันนะครับตอนนี้สยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง ตัวนูนนะครับ เข้าแล้วนะครับ เอฟ ซี โครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง ตัวนูนนะครับ สภาพสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับหรือจะเป็นในด้านเครื่อง อาร์ ที เก้าสิบ นะครับสภาพเดิมๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อย นะครับคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งร้อย นะครับสภาพเดิมๆสวยๆในนิ่มๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง ตัวเรียบนะครับ เกียร์กลางนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสยามคูโบต้าพัดบวกนะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อย นะครับสภาพเดิมๆสวยๆเห็นไหมครับ เอฟ ซี นะครับเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นสยามคูโบต้าพัดบวกนะครับสภาพเดิมๆนะครับตัวนี้มาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดตาโตนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดตาโตนะครับ รถสวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ พี่ชัยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่ปิดไปหลายรายการนะครับ พี่ชัยก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ เอฟ ซี มาจากใต้เลยนะครับเนาะ ก็มาจัด ยันมา วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยสิบห้านะครับโครงอยุธยาแทรกเตอร์นะครับพี่ชัยก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ โอ้โหอยู่ไกลถึงใต้มาเยี่ยมเยียนถึงพี่ชัยถึงจังหวัดกำแพงเพชรพี่ชัยก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับเนาะ ก็ เอฟ ซี จากสมุยนะครับเนาะก็สั่งปิด วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยสิบห้านะครับพี่ชัยก็จัดส่งไปเรียบร้อยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจช่องรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับพี่ชัยก็ต้อนรับทันบ้างไม่ทันบ้างก็อย่าถือสากดเคืองนะครับเนาะก็รักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนแหละนะครับเนาะหวังว่า ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้านะครับเนาะ <laughs> พายุเข้าแล้วนะครับวันนี้พี่ชัยก็ไปดึงน้ำเข้านานะครับเนาะพรุ่งนี้ก็จะหว่านปุ๋ยแล้วนะครับเนาะก็ ถ้าไม่ทำนาก็กลัวจะน้อยหน้าพี่สันกับพี่เอเขา <laughs> ต้องทำบ้างนะครับเนาะอ่ะมาดูกันต่อนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับตัวนี้จะเป็นโครงสยามแทรกเตอร์หางปีกนะครับโครงสยามแทรกเตอร์หางปีกนะครับเป็นโครงอัพใหม่ผ่าใหม่นะครับมาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี พร้อมล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง อาร์ ที ร้อยนะครับ เอฟ ซี ถามบอกเอ๊ะพี่ชัย อาร์ ที ร้อยเยอะจังช่วงนี้นะครับเข้าเยอะเลยนะครับ อาร์ ที เก้าสิบ อาร์ ที ร้อย อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เข้าเยอะเลยนะครับ เอฟ ซี เครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับโครงลิงลมสายฟ้านะครับเป็นโครงอัพใหม่ผ่าใหม่นะครับ รับประกันเกียร์ให้ เอฟ ซี พร้อมนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับตาโตนะครับ สภาพสวยๆนะครับในนิ่มๆเลยนะครับก็ค่อยชั่วหน่อยพี่สันไม่มานะครับพี่ชัยก็เลยไม่ได้ติดเครื่อง <laughs> แต่พี่สันกับพี่เอมานะพี่ชัยติดเครื่องทุกตัวนะครับเนาะก็ พี่ชัยรับประกันได้เลยว่านิ่มทุกตัวนะครับเครื่องพี่ชัยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับตัวนี้จะเป็นโครงทะเลทองนะครับโครงทะเลทองหางปีกนะครับมาพร้อมกับล้อยางใหม่กระทะใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับฟังไม่ผิดนะครับ เอฟ ซี ยางใหม่กระทะใหม่พร้อมโครงนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับตัวนี้จะเป็น อาร์ ที เก้าสิบ นะครับ อาร์ ที เก้าสิบ หางปอนนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับหางปอนนะครับหางแดงหางปอนคนละรุ่นนะครับ เอฟ ซี นะครับตัวนี้จะเป็นกระทิงแดง เค เจ็ดสิบสอง นะครับ เอฟ ซี สภาพโครงสวยๆเลยนะครับ โครงเดิมๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เอฟ ซี ถามมาเยอะนะครับบอกพี่ชัยมีเทรลเลอร์หรือเปล่านะครับ มีนะครับ เอฟ ซี พี่ชัยยึดเข้ามาทั้งชุดเลยนะครับทั้งเครื่องทั้งโครงทั้งเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์สวยๆนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ เอฟ ซี มาเลือกชมได้เลยนะครับเทรลเลอร์นะครับกระบะสวยนะครับยางสวยเพลาแน่นนะครับตัวนี้พี่ชัยให้เลยนะครับอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ถามกันเยอะนะครับว่ามีเทรลเลอร์หรือเปล่านะครับ พี่ชัยมีแล้วนะครับมาดูชมได้เลยนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับพร้อมใช้นะครับ ขอโทษจริงนะครับ เอฟ ซี เนาะ ไอ สัญลักษณ์นะครับ เอฟ ซี ล้อเหล็กวางเครื่องโครงวางบนล้อเหล็กนะครับติดกับไฟแดงใสงามเลยนะครับเนาะ สัญลักษณ์นะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ถ้า เอฟ ซี มาไม่ถูกยังไงก็จับ จี พี เอส มาที่ร้านได้เลยนะครับลูกน้องก็เลิกงานแล้วนะครับสุดหล่อสองคนนะครับเลิกมืดเลยนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะ อ่ะพี่ชัยจะพาไปดูตัวต่อไปนะครับ ลูกน้องก็เลิกมืดเลยนะครับ เอฟ ซี ตัวนี้จะเป็นโครงลุงเพชรนะครับ เอฟ ซี สภาพสวยๆเลยนะครับ โครงลุงเพชรนะครับ สวยๆเลยนะครับ โครงลุงเพชรตัวนี้นะครับสภาพค่อนข้างใหม่เลยนะครับตัวนี้พี่ใจจัดให้เลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ลุงเพชรนะครับหางปีกตัวใหม่นะครับเบ้าฝังล้อนะครับตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัดนะครับสภาพสวยๆนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่สิบ พัดตาโตนะครับ สภาพสวยๆนะครับตัวนี้พี่ชัยให้เลยนะครับอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ นี่จะเป็นด้าน อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับเครื่องบิ้วนะครับเปลี่ยนปลอกเป็นแหวนเป็นลูกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โครงสิงห์สยามนะครับโครงเดิมๆนะครับ โครงเดิมๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ วาย เอ็ม กองทองหนึ่งร้อยห้านะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทิงแดง เค เจ็ดสิบสอง นะครับสภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อี ที เก้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ โครงบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมหางปีกนะครับเป็นโครงอัพใหม่ผ่าใหม่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับเบรกนอกนะครับ เอฟ ซี นะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับ อาร์ ที ร้อยนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ โครงลิงลมสายฟ้านะครับหางปีกนะครับ โครงอัพใหม่ผ่าใหม่นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ ที ร้อยนะครับสภาพเดิมๆนะครับในนิ่มๆเลยนะครับ เอฟ ซี ผิวขาวโจ๊ะเลยเห็นไหมครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้หางปอนนะครับ ตัวนี้ช้างสยามนะครับโครงช้างสยามนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้ในนิ่มๆหางปอนนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ โครงคอสโมหางปีกนะครับโครงคอสโมหางปีกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที ร้อยนะครับ ตัวนี้เครื่อง อาร์ ที ร้อยนะครับหางแดงนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ โครงช้างสยามหางปีกนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ยังมีสินค้าให้ เอฟ ซี เลือกชมอีกเยอะนะครับโครงทะเลทองหางปีกนะครับ ตัวนี้จัดได้เลยนะครับอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ อาร์ ที เก้าสิบ สวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดนะครับตาโตนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ สภาพสวยจริงๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดตาโตนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที เก้าสิบ พัดตาโตนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็จับ จี พี เอส มาที่ร้านทวีชัยเจริญยนต์ได้เลยนะครับ จี พี เอส พามาเป๊ะเลยนะครับเนาะ ไปพี่ชัยจะพาไปดูด้านในต่อนะครับ ส่วนโครงรถนะครับราคา หกพัน นะครับทุกตัวนะครับ เอฟ ซี นะครับ มีไม่ต่ำกว่าประมาณสองร้อยกว่าตัวแน่นอนนะครับสนอกสนใจนะครับ ดูโครงไว้ดึงน้ำนะครับมาเลือกชมได้เลยนะครับ ร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับ มีให้ เอฟ ซี เลือกชมอีกเยอะนะครับ โครงสวยๆทั้งนั้นแหละครับเนาะตัวละ หกพัน ทุกตัวเลยนะครับ เอฟ ซี บางคนถามบอก พี่ชัยมีโครงราคาถูกๆหรือเปล่านะครับโครงเกียร์นะครับ พี่ชัยก็บอกมีครับตัวละ หกพัน ทุกตัวเลยนะครับ ราคา สามพัน มีหรือเปล่าอ่ะพี่ชัย โครงเกียร์โอ้โหพี่ชัยยังหาซื้อไม่ได้เลยครับ เอฟ ซี ราคา สามพัน นะเนาะ ขึ้นกิโลก็ได้ สามพัน กว่าแล้วนะครับ ตัวนี้โครงเกียร์นะครับมันติดเครื่องมาทุกตัวนะครับ เลือกได้เลยนะครับตัวละ หกพัน บาทนะครับ ไว้ดึงน้ำนะครับ พี่ชัยก็ว่าสรรหาสิ่งดีๆราคาถูกๆมาให้ เอฟ ซี นะครับราคา หกพัน เนี่ยพี่ชัยว่าไม่แพงเลยนะครับเนาะ โครงเกียร์นะครับเนาะ เอฟ ซี ยังมาถามพี่ชัยบอก สองพันห้าร้อย ได้ปะ <laughs> พี่ชัยจะไปหาตรงไหนมาให้เนาะ เอฟ ซี เนาะ ต่อซะพี่ชัยไม่เหลือเลยอะ <laughs> อ่ะมาดูตัวต่อไปนะครับ คุณแตนนะครับหน้าตัดหัว พี ดี เค นะครับยังอยู่นะครับ เอฟ ซี ตัวนี้จะเป็นเครื่องสี่สูบนะครับ เครื่อง Isuzu สี่สูบนะครับกระบะสวยนะครับ กระบะสวยนะครับ คอกแน่นหนานะครับตัวนี้เพลาใหญ่นะครับสโลนะครับ ตัวนี้พี่ใจจัดให้เลยนะครับขับกลับบ้านได้เลยนะครับ หกหมื่น บาทนะครับกระบะยาวเก้าศอกนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีแตนมาจากชัยภูมินะครับ อีแตนชัยภูมิสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้สโลแยกนะครับเพลาลอยนะครับกระบะยาวเก้าศอกนะครับพร้อมเครื่อง เจ้าโลกร้อยห้านะครับสภาพสวยๆนะครับ ขอกสวยนะครับพวงมาลัยแน่นนะครับเพลาลอยนะครับ เพลาลอยนะครับ เอฟ ซี นะครับ สโลพร้อมนะครับ สโลสวยๆเลยนะครับ พื้นเรียบนะครับ กระบะท้ายสวยๆนะครับ เพลาใหญ่ด้วยนะครับ ห้าเกียร์นะครับสโลแยกนะครับ แตนชัยภูมิตัวนี้นะครับมันทุกข้าวก็น่าจะได้อยู่ประมาณสามอุ้มนะครับสองอุ้มสามอุ้มน่าจะได้นะครับเพราะคอกมันใหญ่นะครับ ตัวนี้พร้อมเครื่องนะครับพี่ชัยให้เลยนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ มืดจริงๆนะครับ เอฟ ซี มืดตึ๊บเลยฝาก็ร้องเลยปั๊บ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 เลยนะ ก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับเนาะก็มาสนอกสนใจนะครับนี่ก็ฝนลงแล้วนะครับ สนอกสนใจเครื่องโครงไว้ดึงน้ำนะครับ ก็มาดูชมร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ เนี่ย เอฟ ซี โค้งแน่นเอียะอยู่ในเนี้ยนะครับนะประมาณสองร้อยกว่าตัวแน่นอนนะครับเนาะ มาเลือกชมได้เลยนะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับ หรือจะเป็นในด้านเครื่องใหม่นะครับ เอฟ ซี เครื่องใหม่นะครับ ยังเหลืออยู่สองตัวนะครับ เครื่องใหม่พี่ชัยจัดโปรให้นะครับยันมา ร้อยห้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้พี่ชัยจัดให้เลยนะครับแต่ไม่รู้ว่า เอฟ ซี ถ้าของใหม่เท่าไหร่พี่ชัยไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆอ่ะพี่ชัยจัดให้เลยนะครับ เครื่องใหม่แกะกล่องนะครับตัวละ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เหลือโปรสองตัวสุดท้ายนะครับ พี่ชัยก็เหลือตัวเดียวสิครับ เอฟ ซี เพราะว่า วันที่สิบเนี่ย เอฟ ซี มาจากนอกนะครับ บอกว่าโอนมาจำมาให้พี่ชัยเรียบร้อยนะครับเนาะบอกขอตัวหนึ่งนะครับพี่ชัยก็จัดให้ตัวหนึ่งนะครับเหลือตัวสุดท้ายนะครับ สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับหรือจะเป็นในด้านโครงใหม่นะครับโครงมุยเล้งบางนานะครับว่างเดียวนะครับ เอฟ ซี นะครับโครงว่างเดียวนะครับมุยเล้งบางนาตัวใหม่นะครับ พี่ชัยจัดให้เลยนะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นกระทิงแดง เค เจ็ดสอง นะครับโครงใหม่นะครับ พี่ชัยจัดให้เลยนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับมุยเล้งบางนานะครับมีสองตัว เค เจ็ดสอง เหลือหนึ่งตัวนะครับ มาเลือกชมได้เลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ไปดูเครื่องต่อนะครับ จะเป็นในด้านเครื่องโค้งนะครับเครื่อง อี ที เก้าห้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ยันมาหนึ่งร้อยสิบห้า วาย เอ็ม กองทองนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เอฟ ซี นะครับเดิมๆในนิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้พี่ใจจัดให้เลยนะครับอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือจะเป็นในด้านแปดห้าเจ้าโลกนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สนอกสนใจนะครับมาดูชมได้เลยนะครับยังมีสินค้า เอฟ ซี เลือกชมอีกเยอะนะครับ แต่เครื่องช่วงนี้ก็จะน้อยๆหน่อยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าพี่ใจไม่ได้สั่งลงมาเลยนะครับช่วงนี้นะครับ เพราะว่าหน้าฝนแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะก็ เครื่องก็น่าอยู่ประมาณหกสิบ หกสิบกว่าเครื่องนะครับตอนนี้นะครับเนาะโครงก็น่าอยู่ประมาณสองร้อยกว่าตัวนะครับ สนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับโทรสอบถามได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่งนะครับ หลายๆที่ก็ฝนฟ้าตกกันแล้วนะครับ ก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ เอฟ ซี นะครับ พี่ชัยก็เหมือนจะไม่ค่อยสบายนะครับเนาะ ตอนเย็นนะ บรรยากาศเย็นดีนะครับ ตอนเช้าแปดโมงเนี่ยเก้าโมงเนี่ยโคตรร้อนเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะ พี่ชัยก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับ ที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องรถไถคนจนมาโดยตลอดนะครับเนาะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่องรถไถคนจนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ